สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดแนวกิน สิมารีวิวคันธนู สิมารีวิวสนูว่าวครับ คัน 130 เซนติเมตรครับ เป็น เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน เป็นคัน 130 เซนติเมตรนะครับ นี่ คัน 130 เซน อันนี้บ่รู้ว่าใบอิหยังคือกันนะครับ นี่ ผู้ใดฮู้เม้มมาบอกใต้คลิปได้เลยครับนี่ บ่ฮู้ว่าใบอิหยังคือกันนี่ นี่ครับ ข้างนี้มันสิเป็นคล้ายๆกระดาษ ข้างนี้มันสิเป็นคล้ายๆกระดาษ อีกฝั่งหนึ่งมันสิเป็นเคลือบพลาสติกครับ นี่ คัน 130 เซนนะครับ เฮ็ดง่ายดังดี เฮ็ดง่ายดังดี เฮ็ดง่ายดังดีครับ บาง ความบางนี่เฉียบเลยครับ บ่ต้องเฮ็ดหยัง แค่ตัดให้มันตรง แล้วก็อันนี้ผมไปซื้อเขามาเด้อครับ ผมไปซื้อเขามา ผมสั่งมา อันนี้ผมสั่งมาสองใบ หายใบหนึ่ง หายไปพร้อมว่าวใบหนึ่งครับ เอาไว้เถียงนา เอาไว้เถียงนาแล้ว คนลักครับ มันหายไปพร้อมว่าว ว่าวตัวนั้นว่าวลูก 2 เมตรครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันก่อน ว่ามันสิได้บ่ มา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยครับ ฟังใกล้ๆ ก็ดังประมาณนี้นะครับ ดังประมาณนี้แหละ บ่ฮู้ว่าใบอิหยังคือกันถ้าผู้ใดฮู้อะเม้นมา บอกข้างล่างหน่อยนะครับ บอกใต้คลิปหน่อยนะครับ ดังดี บางเฮ็ดง่ายครับนี่ เฮ็ดง่ายเราบ่ต้องเฮ็ดอิหยังเลย เราแค่ผูกเข้าวาล์วผูกเข้าสนู แล้วก็ห้อยเชือกแค่นั้นจบ ไอ้คันนี่เรามาค่อยมาแต่งเอาเด้อครับ ตอนแรกมันก็เฮ็ดไปมันก็ดังบ่ดีดอกเรามาแต่งคันเอา อยู่ที่คันพร้อมบ่แม่นว่าใบอย่างเดียว โอเคครับถ้าผู้ใดรู้ฝากแหน่เด้อครับ ถ้าผู้ใด ถูกใจคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ